โทษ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 
ปลาดุกปลาดุก
พ่อใหญ่พ่อใหญ่มาจับกับแม่
ตัวไหนตัวไหนตัวไหน
เร็ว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  เห็นมันหมดละนั่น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 
ตัวใหญ่หรือตัวน้อย ตัวไหน
นั่น
ไหน
เดี๋ยว มันอยู่นี่มันไปไหนแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 
นี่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 
ไหน
นี่ ไปไหนแล้วเฮ้ยเนาะนี่ไง
นู่นนะตัวนู้นลูก
โอ้
จ้า
ย
เอาให้ได้นะ
โอ้ย
เนี่ยฉันจะได้แล้วเนี่ย
เนี่ยกันตัวไผ่กันไป
นี่
โอ้ย โอ้ย
โอ้
โอ้
คุณเนี่ย
เจ๊เพนจับได้ค่ะ
โอ้ ย
เอาเปรียบกันเอาวิ่ง
นี่
โทษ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 
เอาสวิงไป
โอ้ยยายเพชรก็ได้
เอาสวิงไปเอาสวิงไป
นี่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 
เอาสวิงเอาสวิงนะนี่นี่นี่นั่น
ว้าย ว้าย
นั่น
โอ้ยายเพนได้สองตัวแล้ว
ตายแล้วนี่
เจ๊เพนเก่งมากเลย
โอ้ย ผู้ขาก็จับอะไรจักตัวเนาะบัดนี้
หมดแล้ว
นี่ปลาดุกตัวนึงดิ
นี่นี่
นี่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 กูมากูมา
โอ้
ยัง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 ว้ายลองเกือบกูเกือบมุด ตายตายตาย โอ้ยผู้ใดว่ามันกันน้ำเพื่อ
นี่
ตาย
นี่ได้แล้วน้อง
สองขี้สองขี้ โอ้ย
เอาน้องมาด้วย
โอ้หาเสียกมา
โอ
นี่
้
นะ
โอ้ยเมื่อย
ใหญ่เติบใหญ่เติบ
โอ้
นี่นี่นี่ปลาดุกอ่ะ
เดี๋ยวปลาช่อนตัวเนี้ยนึกว่าปลาดุกเนาะอ๋อปลาช่อนค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาพ่อใหญ่อันนี้ตัก
เอ๊ะปลาดุกมันมา
ปลาดุกก็ได้ปลาดุกก็ได้ปลาช่อนก็มี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เออนั่นแหละนั่นแหละเอาใหม่
โอ้คุณพ่อหมอก็จับได้ค่ะ
ไงไปลูก
โอ้
โอ้หลัง
ย
เอามาไปเอาลงมา
นู้นก็ได้อีกแล้วพ่อใหญ่
โอ้ย
เอา
สัมฤทธิ์ได้อีกแล้วบาท
โอ้ ยเพีย
สุดยอด
เอาวิ่งให้ใส่
เพียเพีย
สุดยอดค่ะ
มันสิรุด
โอ้ย
เอาวิ่งให้ใส่
เอาวิ่งแซว ฝาก
ใส่ข้องค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยานมันติด โอ้ย ตรงนี้พ่อมันเลย
บาทโอ้ อีพ่ออีแม่เลย
เอาใส่ไหนอ่ะ เอาใส่ไหน โอ้ย
ได้ปะ
พ่อใหญ่ดูปลา พ่อใหญ่ดูปลาตัวเนี้ย โอ้ โอ้ยพ่อเพชรพูน่ะ อนกดู
อืม
เอ้ย
ปาด
เอ้ย
<laughs>
เอ้ย โอ้ย โอ้ยขี้ตมเข้าตา
ไหน
โอ้ยยายเพชรได้ปลาช่อนใหญ่เหรอปาดมาแกล้ง
ตายเหรอ
พ่อใหญ่ไปโซ่พ่อใหญ่
ตายเหรอน่ะ
ไหน
ไปโซ่เดี๋ยว
โอ้
โว้ย
ย
สองตัวสองตัว
แกล้งตาย
เดี๋ยวดิ
จ้องให้มันได้เด้อให้มันได้เด้อ
โอ้ย
เอาน้องเอาตัวนี้ก่อนเอาตัวนี้ป้าจะเอาตัวนี้ให้ดูเอ้ย
นี่ ว้าขี้ตม โอ้โห
พ่อใหญ่อยู่นี่ตัวหนึ่งอยู่นี่ตัวหนึ่ง
ปาด
ไม่ใช่ปูมันสิเนี่ย
โอ้
ปาด
เอาท่านอนนะแม่
ปลามาจากลำโพงนะเนี่ยตอนนี้กลับบ้าน ปูมันปู โว้ย เอาพอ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 
เออนั่นแหละ
เดี๋ยว
เออ
โอ้
จับปลามือเดียว
ยจับปลามือเดียว
เอาไปเผาในหิวเข่าเนี่ยกูพา บ่เป็นอ้างผลงานผู้อื่นบ่
ไม่ จับได้จริง
มีหลักฐานมีหลักฐาน
จริงหรือเปล่า
ๆมีหลักฐาน
ตัวขนาดไหน
ใหญ่มากฉันจับได้
ได้ล่ะได้ล่ะ
โอ้
เอาออกไม่ได้มันตัวใหญ่
ไหน
อะไรมันที่ลงหนองอีกนะ
ใครจับได้ทีหลังคนนั้นชนะ
ไม่ฉันจับได้
เอา สิทธิ์ที่คนจับได้ทีหลังชนะ
บ้าแล้วฉันจับมาได้ตัวเนี้ย แม่จับได้ตัวนี้นะ
โอ้ย เนี่ยวิธีจับปลาเนี่ยเห็นไหมเนี่ยไม่เนี่ย
เย้ <laughs> เป็นยังไงบ้างคะภารกิจวันนี้เหนื่อยไหมคะกันทุกคน
โอ้จะว่าไม่เหนื่อยก็เหมือนโกหกคุณแล้ว ดูหน้าแต่ละคนนะครับ <laughs> ดูหน้าแต่ละคนนะครับดูกางเกงเสื้อผ้าครับ เบิ้งเอาครับ แต่ละคน โอ้ยเรียกยากที่มันหลายคน รุ่นเนี้ยซ้ำกันเอาใส่เลยใส่เลยใส่เลยเพชรฆาต หน้ายก โอ้ยโอ้ยป้าหิวป่ะเนี่ย
ตัวนี้ในห้าง
มาเอามือกับบนต้องล่างดอก มันบ่มีเชี่ยโลกเชี่ยเรียกยังดอก
โอ้เป็นตาแซ่บแท้วะนะ
เขาแก่แล้วเนาะ
ข่าวจุนพุน นี่ขาวจุนพุนเลย
โอ้หอดหอดไหม จับหูจับหู บ่มีหูเมียจับไหม
จบภารกิจจับปลาวันนี้
โอ้
แล้วจบ
มากันไหม
มากินกันก่อน
แล้ว ป้อนหน่อยลุกขึ้น
มา
มากันไหม
ป้อนหน่อยจบแล้วจบแล้วจิ้มหน่อย
โอ้ย เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้
เอาไข่มันมา
เอาปากมาปากมา
เอาไข่เอาไข่ จับหูตัวเองด้วย
ร้อนนะ
เอาไข่เอาไข่จะกินไข่
ไข่เหรอ
ซูมดูปลาขอดิ
ปาก เงียบไข่ไหม
เอาเนื้อหวานๆอีกสักคำดิ
ก่อนแต่เมียจะของสิได้กิน
เอาป้อนไหนป้อนไหน เอามากินก่อน
เอาไหมเอาครับไหม
เอามาให้เมียก่อน เบิ่งกลางเด้อ เบิ่งกลางเด้อเบิ่งกลางเด้อ
พี่อ่ะตัวนั้นป้าดขาวจุดผุดเลย
เอาไปไหนเนี่ย
มีกลางบ่ มีกลางบ่
เอาพ่อหมอมากินแม่
อ๋อก้างกันกินรสโอ้พี่ข่าวแต่ว่า
พ่อหมอมาโอ้ย
ปลาอร่อยอร่อยเลย
กูน่ะตัวไหนกับบนสุกนี่
เพื่อนอ่ะ
ไข่โอ้ย
เขาสองตัวเหรอ
เฮ้ยสองตัว
ดูฮะ ลาลาลา
เดี๋ยวบด
เอาสวัสดีค่ะขอบคุณหลายๆเด้อจับปลามวนอีหลี ในรอบ40 ปีจะเป็นบ่เคยลงจักเทื่อ
เคยหลงที่ต้มมา
เอาล่า
เอาพ่อใหญ่
แบบเนี้ย
ไปล่ามัน
เอา
ล่าแม่ป้าเพชรล่า
ป้าเพชรลาสวัสดีค่ะในรอบ40
สวัสดีค่ะ
ปีพี่น้อง
พ่อใหญ่สัมฤทธิ์วันนี้มาจับปลาโอ้มาตั้งแต่บ่ายโมงเนาะประมาณนั้นแหละ
แต่อ่านข่าวแล้ว
อ่านข่าวเสร็จก็มาจับปลานี่อันนี้ นาฬิกาไม่มี
6 โมงแน่เลย
ประมาณ6 โมงเย็นนั่นนี่
โอเคโอเคเอา
ข้าวเที่ยงก็ยังไม่ได้กินนั่นเลยเนาะ
ทำแล้ว ค่ะบ๊ายบา
อ้าวบ๊ายบายสวัสดีครับ
ย บ๊ายบายป้าเพชรสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บาย